สวัสดีจ้า พี่น้องปองปาย FC ของแม่พร สุผู้สุคนเนาะจ้า FC จากฝั่งสปป.ลาวจ้า FC ของแม่พรทั่วโลกเนาะจ้า จ้าสาวต้อนรับสู่ช่องสวนอินทผลัมแม่พรเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้จ้ะแม่พรมาอัปเดต ต้นอินทผลัมของแม่พรเนาะจ้ะแปลงที่2เนาะจ้ะ ซึ่งแปลงนี้แม่พรก็ปลูกไว้9ต้นจ้ะ สิเป็นพันธุ์บาฮีเนื้อเยื่อจ้ะ4ต้น เป็นโคนิซี่เนื้อเยื่อผลสีแดงเนาะจ้ะทานผลสดกะ4ต้นจ้ะนี่จ้ะ อินทผลัมแม่พร อันนี้เป็นพันธุ์โคไนซี่จ้ะ แลบอีลานจ้ะ ผลสีแดงทานผลสดอายุ1ปี เนาะแม่พรปลูกเดือนมกราจ้ะ ได้ปีหนึ่งเลยนะจ๊ะแต่แม่พรก็ยังบ่ทันมา หน้าหญ้าออกทางหญ้าออก อาทิตย์หน้าแม่พรสิมาทางหญ้าออกก็ใส่ปุ๋ยคอกนะจ๊ะ ต้นที่2จ้ะ เป็นโคนิซี่เหมือนกันอายุ1ปีจ้ะ แม่พรก็ใส่ระบบน้ำหยดนะจ๊ะ จากถัง น้ำบาดาลจ้ะ จ้ะต้นที่3ต้นที่4ของแม่พรต้นนี้นี่สิเป็นต้น ที่เป็น ใบไม้ ยอด แห้งจ้ะ แม่พรว่าสิบ่ใหญ่ทันหมู่ก็ใหญ่ทันหมู่อยู่นะจ๊ะ นี่สิเป็นโคนิซี่ สีเหลืองสีแดงจ้าขอโทษจ้า โคนิซี่ เนื้อเยื่อ เมล็ด ผลสีแดงทานผลสดจ้ะ นะจ๊ะ แม่พรมี4ต้นโคนิซี่แปลงที่2แม่พรใส่ระบบน้ำจ้ะ น้ำจากบาดาล ใส่ยางต่อลงไปก็ใส่ระบบน้ำหยดจ้ะ จ้ะอันนี้สิเป็น พันธุ์ บาฮีจ้ะ บาฮีเนื้อเยื่อ ผลสีเหลืองทานผลสดจ้ะนี่จ้ะ อันนี้ก็อายุ1ปีคือกันจ้ะแม่พรก็สั่งมาพร้อมกันรุ่นเดียวกันเลยจ้ะ แต่การเจริญเติบโตกะ ต่างกันจ้ะ อันนี้ก็เป็นบาฮีจ้ะ รุ่นเดียวกันจ้ะ นี่ก็สีใหญ่เนาะต้นนี้สีใหญ่ท่านหมู่อยู่จ้ะ แต่ต้นนั้นแม่พรอาจสิได้ ล้อมออกขุดออกเพราะแม่พรสิ สร้างบ้านตรงนี้อาจสิถึงแม่พรก็สิขุดออกไปไว้อยู่แปลงที่หนึ่งนะจ๊ะ ลงดินเพิ่มนะจ๊ะเพราะว่าที่แม่พรต่ำกว่าถนนก็ลง ดินเพิ่มเรื่อยๆเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นบาฮีสีเหลืองเนาะจ้ะ เนื้อเยื่อ ผลสีเหลือง ทานผลสดจ้ะ ต้นนี้ก็ โอเคอยู่จ้ะ ปีแรกเนาะจ้ะอาจสิลงรากเนาะยังบ่ขึ้น ใบขึ้นต้นเนาะจ้ะ บาฮีเหมือนกันค่ะ ก็เป็นบาฮีจ้ะ ต้นน้อยอยู่จ้ะปีที่สองอาจสิ กระทุ่งขึ้นเลยนะจ๊ะเนาะแปลงที่สอง ปีที่สองอาจสิ ใหญ่ท่านหมู่นะจ๊ะ แต่แม่พรกับ ปลูกระยะห่าง เอาหลุมก่อนนะจ๊ะหลุมแม่พรกับปลูก ขุดจ้ะ กว้าง1 เมตรยาว1 เมตรลึก1 เมตรจ้ะ หมักปุ๋ยบำรุงดิน หมักปุ๋ยไว้3 เดือนแม่พรหมักปุ๋ยในหลุมจ้ะ พรหมักไว้3 เดือนแล้วแม่พรก็มาลงดิน กองดินเป็นกองดินอีกกองหนึ่งทับ แม่พรก็ใส่ปุ๋ยคอก4 กระสอบจ้ะ เป็นเกษตรผสมผสานเนาะจ้ะ ในแปลงของแม่พรแม่พรก็สิมีปลูก ฝรั่งเนาะฝรั่งแม่พรก็สิมี2 สายพันธุ์คือฝรั่งกิมจูกับฝรั่งหงเป่าสือจ้ะ พรสิปลูกกล้วยหอมทอง หอมทองนำ กล้วยน้ำว้าก็มีจ้ะหอมทองก็หลายสิหลายกว่าเพราะแม่พรปลูก ข้างๆสวนเนาะจ้ะข้างๆไอ้รั้วเนาะจ้ะ เกษตรผสมผสานเนาะจ้ะ ปลูกไว้เนาะจ้ะ พืชที่มีผลผลิตให้กินตลอดฤดูกาลกับพืชที่ปลูกตามฤดูกาลจังซี่นะจ๊ะ คือกล้วยมันก็สิตกเครือให้กินเรื่อยๆจ้ะ เนาะ ก็มาอัปเดต สวนแม่พรแปลงที่2อินทผลัม สิมีหญ้ามีเครือมีเถาเนาะ มันก็คุมเครือมาอยู่เพราะว่ามีหลายอันนี้ เป็นหอมทองแล้วจ้ะอันนี้ก็เป็นฝรั่งหงปอสือ แม่พรหงปอสือแม่พรก็สิมีอยู่10 กว่าต้นจ้ะ เอาไว้กินไว้อยู่เนาะจ้ะเนาะ กล้วยจ้ะ กล้วยหอมทอง มันก็สิมีกล้วยหอมทอง มีฝรั่งหงเปาสือ กล้วยหอมทองแม่พรได้กินไปแล้ว2เครือตกเครือแม่พรกินได้2เครือเพราะแม่พรก็เพิ่งปลูกเมื่อช่วง หน้าฝนนะเนาะที่ผ่านมานะจ๊ะ ก็พอได้กินได้อยู่เนาะน้องกล้วย ปลูกถิ่มไว้นะจ๊ะ นี่ก็สิเป็นหอมทองจ้ะ เพื่อนๆมาเลาะสวนอีกก่อนเมื่อนี้ก็ได้ พี่น้องเบิ่งเครือ ถ้าคนบ่อยู่ประจำคนบ่เข้ามาเครือก็สิ ลุกลามไปเรื่อยๆจ้ะ ช่วงฝนตกไม่พรก็เข้าสวน นี่จ้ะ อันนี้ฝรั่ง หงเป่าสือจ้ะ ด้านหลังแม่พรสิปลูกไว้5ต้น ข้างหน้าอีก5ข้างบ้านอีกนะจ๊ะนี่จ้ะ เป็นฝรั่งหงเป่าสือ นี่ได้3-4 เดือนเองจ้ะ เนาะ เพื่อนๆมาเบิ่ง การเกษตรมันต้องมีใจหักนะจ๊ะแม่พรก็ มักทำการเกษตรเนาะ พอผลผลิตออกมาก็ได้กินได้อยู่ได้ขายพอได้ซื้อปุ๋ยซื้อหยัง มาบำรุงรักษาต้นเนาะจ้ะค่าน้ำค่าไฟแค่นั้นก็ มีความสุขแล้วจ้ะพี่น้อง ไม่ต้องคิดอย่างหลาย ทำตามกำลังเนาะจ้ะ พอมีกำลังแค่นี้พอจะทำแค่นี้นะจ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่ง แค่นี้ก่อน แม่พรก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามา เบิ่งแม่พรมาติดตามแม่พรเนาะจ้ะ มีอย่างตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า